หลักการที่ห้า ความ สำคัญของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น คุณจะสามารถมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้ อยู่บนพื้นฐานของ พระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบหก แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และจะให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวแก่ท่านแล้ว ยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ เจ็ดถึงสิบสี่ อย่างไรก็ตาม เราจะบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์พระผู้ช่วยให้รอดจะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้วเราจะใช้พระองค์มาหาท่าน เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้แจ้ง ในเรื่องความผิด ความชอบธรรม และการพิพากษา ในเรื่องความผิดนั้นคือเพราะเขาไม่วางใจในเรา ในเรื่องความชอบธรรมนั้นคือเพราะเราไปหาพระบิดา และท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีก ในเรื่องการพิพากษานั้นคือ เพราะเจ้าโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว เรายังมีหลายสิ่งที่จะบอกแก่ท่านทั้งหลาย แต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความจริงทั้งมวล เพราะ พระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ได้ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับ เกียรติ เพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย โรมบทที่แปด ข้อที่ห้าถึงสิบเอ็ด เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจ ในสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นพระวิญญาณ ด้วยว่าปักใจอยู่กับเนื้อหนัง ก็คือความตาย แต่ซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข เหตุว่าใจซึ่งปักอยู่กับเนื้อหนังก็เป็นศัตรูกับพระเจ้า หาได้อยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัติของพระเจ้าไม่ และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้ เพราะคนทั้งหลายที่อยู่ใต้เนื้อหนัง จะเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าก็หาไม่ได้ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริงๆแล้ว ท่านก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนัง แต่อยู่ใต้พระวิญญาณ ผู้ใดมีพระวิญญาณของพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นของพระองค์ และถ้า พระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาป แต่วิญญาณจิตของท่านก็จะดำรงอยู่เพราะความชอบธรรม ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว พระองค์ผู้ทรงชุบให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนั้น จะทรงกระทำให้กายซึ่งต้องตายของท่านเป็นขึ้นมาใหม่ โดยเดชแห่งพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อเก้าถึงสิบสี่ ดังที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าสิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ สำหรับคนที่รักพระองค์ พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านั้นแก่เรา ทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้ความล้ำลึกของพระเจ้า อันความคิดของมนุษย์นั้นไม่มีผู้ใดหยั่งรู้ได้เว้นแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นเองฉันใด พระดำริของพระเจ้าก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าฉันนั้น เราทั้งหลายไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับ พระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่เรา เรากล่าวถึง เรื่องสิ่งเหล่านี้ด้วยถ้อยคำซึ่งไม่ใช่ ปัญญาของมนุษย์สอนไว้ แต่ด้วยถ้อยคำซึ่งพระวิญญาณได้ทรงสั่งสอน คือเราได้อธิบายความหมาย ของเรื่องฝ่ายวิญญาณ ให้คนที่มีวิญญาณพระวิญญาณฟัง ให้คนที่มีพระวิญญาณฟัง แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ แต่มนุษย์ธรรมดาจะรับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้าไม่ได้ เพราะเขาเห็นว่าเป็นสิ่ง โง่เขลา และเขาไม่สามารถเข้าใจได้ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ก็ต้องสังเกตด้วยวิญญาณ เอเฟซัสบทที่หนึ่ง ข้อ สิบสาม ถึง สิบสี่ ในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็เช่นกันเมื่อท่านได้ฟังสัจจวาทะคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และได้วางใจในพระองค์ ได้รับการผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา เป็นมัดจำของการรับมรดกของเรา จนกว่าเราจะได้รับกรรมสิทธิ์ เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระสิริของพระองค์ เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปด และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ หลักการที่หก ความสำคัญของการอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณ ได้รับการควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่บนพื้นฐานของพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง พระองค์ทรงโปรดตามความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเขาด้วย และทรงช่วยเขาให้รอด มัทธิว มัทธิวบทที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดถึงแปด จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา เอเฟซัสบทที่ห้า ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบ และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ จงปราศัย กันด้วยเพลง สดุดี เพลงนมัสการ และเพลงสรรเสริญ คือร้องสรรเสริญ และสดุดีจากใจของท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ หนึ่งยอห์น บทที่สามข้อยี่สิบสอง และเราขอสิ่งใดๆ เราก็จะได้สิ่งนั้นๆจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และปฏิบัติตามชอบพระทัยพระองค์ ครับ คุณ ต้องเป็นคนที่อุทิศตน เพื่อการอธิษฐาน เพื่อกระทำตามพระทัยของพระเจ้าและ ให้นำปัญหา ที่มี ต่อผู้คน ต่อทุกคน ได้นำมาอธิษฐานต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างต่อเนื่อง นะครับ คุณต้องเป็นคนที่อุทิศตนเพื่อการอธิษฐาน กระทำตาม น้ำพระทัยของพระเจ้าและนำปัญหาที่มีต่อผู้คนทุกคนมาอธิษฐาน ต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างต่อเนื่องครับ อ้างอิงอยู่บนพื้นฐานของ ลูกานะครับพระธรรมลูกาบทที่ สิบแปดข้อหนึ่ง พระองค์ตรัสคำอุปมา เรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลาย ควรอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่อ่อนละอาใจ เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปด จงอธิษฐานวิงวอนทุกเวลา จงขอโดยพระวิญญาณ ทุกเวลา ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับจงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคนครับ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหก อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ ครับ โคโลสีบทที่สี่ข้อสอง จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเฝ้าระวังอยู่ ในการนั้นด้วย ขอบพระคุณครับ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ครับ หนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่งเหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใด ข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลาย ให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอ และขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวง หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อ สิบสี่ สิบห้า และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ